พี่ครับพี่เสื้อสีม่วงมานี่เลยครับ พี่เสื้อสีม่วงมานี่เลย
แซงไปแซงไป ออกซ้ายแล้วแหละซ้าย
ช่วยเหลือดูแลพี่น้องวินมอเตอร์ไซค์ที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ ในเบื้องต้นเนี่ยก็คือปัญหาวินเถื่อน วินเถื่อนนี่คือตั้งซ้ำซ้อนวิ่งทับเส้นทางกันและปัญหาเรื่องป้ายเขาอยากจะเปลี่ยนป้ายขาวให้เป็นป้ายเหลืองแต่ก็ติดขัดที่คณะกรรมการกรรมการเขต แล้วก็นี้เมื่อเปลี่ยนป้ายไม่ได้ มันก็ทำให้มีวินเถื่อนมามีป้ายขาวมาวิ่งซ้ำซ้อนไปหมดเวลาไปแจ้งความที่โรงพักตำรวจก็สับสนว่าอะไรวินจริงวินเถื่อน นี่ผมจะประสานงานไปท่านไปยังท่านรองนายก ร้อยเอกเฉลิมอยู่บำรุงให้กำชับกวดขันตำรวจให้ทำงานอย่างเคร่งครัดรักษากฎหมายเต็มที่ดูแลความปลอดภัยในชีวิตของพี่น้องวินมอเตอร์ไซค์ด้วยเพราะวันนี้ก็เขาก็ร้องทุกข์มาว่าเดี๋ยวพอผมกลับไปพี่น้องสื่อมวลชนกลับไปแล้วพวกเขาที่เอาความจริงมาพูดอาจจะเดือดร้อนอาจจะถูกทำร้ายร่างกายอันนี้ผมขอฝากไปถึงท่านผู้กำกับสนบางนาให้เข้มงวดด้วยนะครับ
ในส่วนของ
ได้บอกกล่าวของผมเนี่ยวินมอเตอร์ไซค์ตอนเนี้ย ในกรุงเทพรวมปริมณฑลก็ประมาณแสนเก้าหมื่นคันแต่ที่จดทะเบียนจริงประมาณแสนสามหมื่นคัน แล้วที่เขาได้รับการร้องเรียนมาจากพวกวินมอเตอร์ไซค์ด้วยกันเองเนี่ย ทราบมาว่าถูกเก็บส่วยวันละสามสิบบาท บ้างห้าสิบบาทบ้างบางบางบางวินก็วันละร้อยบาทต่อคันบ้าง ที่คิดดูแล้วคำนวณดูแล้วเป็นเงินที่ต้องสูญเสียไปนอกระบบเนี่ยวันละหลายล้านบาท
ก็คือตรงนี้ปัญหาตรงนี้จะต้องหมดไปใช่ไหมครับ
มันต้องหมดไปแต่มันต้องใช้ระยะเวลาในการทำงานเพราะเรื่องนี้มันสะสมมานาน ครับปัญหานี้มันกลับมาเกิดหลังจาก ต้องเท้าความไปว่า วินมอเตอร์ไซค์เนี่ย happy มีความสุขมาตั้งแต่สมัยที่ท่านนายกทักษิณ นำวินนำพี่น้องวินมอเตอร์ไซค์มาขึ้นทะเบียน เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แต่มันก็ความฝันก็พังทลายลงเมื่อมีการเกิดการปฏิวัติรัฐประหารวังวนเดิมๆก็กลับมาอีก
เราจะมีการตั้งกรรมการขึ้นมาดูแลเรื่องเรื่องวอล
อันนี้ผมต้องนำเรียนปรึกษาท่านรองนายกเฉลิมผมครับ
ก็จะจะเป็น
ครับครับเร็วนี้แหละครับเห็นเห็นเห็นภาพแน่ครับ